ก่อนอื่นต้องขอบคุณพระเจ้าเนาะที่ได้มาเรียนรู้ในเรื่องของวันนี้ คือความคาดหวัง ครั้งแรกที่มาเนี่ยคือคาดหวังไว้ว่า หัวข้อที่ได้เรียนรู้เนี่ยจะได้เรียนรู้ถึงพระคริสต์คำใหม่เนาะที่จะได้เรียนรู้ว่า เรื่องราวต่างๆ หรือว่าใจความสำคัญของ พระคัมภีร์เนี่ยพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะเพื่อที่ว่าเราจะได้ คนแรกที่เราจะได้ไปแลกเปลี่ยนหรือว่าแบ่งปันเนี่ยคือคนในครอบครัว เพราะว่า สามีของ ข้าพเจ้าเนี่ยเป็นผู้เชื่อใหม่เนาะเป็นผู้เชื่อใหม่รับเชื่อใหม่ แต่ทุกวันเนี่ยแกก็อ่านพระคัมภีร์ แต่ว่ายังไม่เข้าใจเนาะแต่ถามข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ พอดีโอกาสดีเนาะที่อะไรเงี้ยมีพี่สาวบอกว่าเนี่ยจะมีการเรียนรู้ในเรื่องของพระคริสตธรรมใหม่ ก็เลยโอกาสดีที่มาเรียนเนาะคือถามว่ามีหน่วยงานที่ลงทะเบียนให้ไหมไม่ ตัวเองจะลงทะเบียนคนเดียวเพราะว่าสนใจที่จะเรียนรู้ และสนใจที่จะมาแบ่งปันให้กับคนในครอบครัวเนาะโดยเฉพาะสามีที่เป็นผู้เชื่อใหม่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือจะได้แบ่งปันให้กับคนที่เป็นผู้ร่วมงานเนาะเพราะว่าทุกวันเนี่ยปกติเนี่ยเพื่อนร่วมงานจะเป็นผู้ถามเนาะถามว่าเนี่ยพี่มาลีในเรื่องของพระวิญญาณเนี่ยมีจริงไหมในพระคัมภีร์เนี่ยมีจริงไหมมันเป็นยังไงบ้างเนาะคือส่วนใหญ่แล้วจะเจอเนาะจะเจอในเรื่องคำถามเหล่านี้เนาะแต่วันนี้ก็ได้มาเรียนรู้แล้วก็โอกาสดีแล้วก็จะได้กลับไปแบ่งปันให้กับ คนที่เพื่อนร่วมงานและคนที่สนใจที่ถามเรา แต่ที่สำคัญคือจะได้แบ่งปันให้กับสามีที่เป็นผู้เชื่อใหม่ค่ะ